ครับมาดู เรื่องของโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับการประยุกต์การเคลื่อนที่นะครับ ดูตัวอย่างข้อนี้เลยนะครับ วัตถุอันหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ ตามแนวเส้นตรงนะครับ โดยมีความเร่ง ในขณะ t วินาทีเท่ากับ โดยเขากำหนดความเร่งคือ at เท่ากับ 120t ลบกับ 12t กำลังสองนะครับ ซึ่ง t อยู่ในช่วงนะครับ ปิด0ถึงปิด10นะครับ เพราะนั้นเวลาของการเคลื่อนที่อยู่ในช่วง 0 วินาทีถึง 10 วินาทีนะครับ ตีความต่อไปนะครับ ขณะที่เริ่มต้นจับเวลานะครับ ตรงนี้บอกอะไรนักเรียนครับ ขณะที่เริ่มต้นจับเวลาบอก t นะครับถูกไหม t เป็นเท่าไหร่ครับ t เป็น0นั่นเองถูกไหมครับ เพราะขณะเริ่มต้นจับเวลายังไม่ได้ เคลื่อนที่นะครับ ก็คือ t เป็น0นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ 0 เมตรต่อวินาที แสดงว่าไงครับ เขาบอก v ตรง 0 นะครับ คือตรงที่เริ่มต้นจับเวลาเนี่ย v 0เป็น 0 เมตรต่อวินาทีนะครับ และก็ได้ระยะทาง 4 เมตร ในระยะทาง 4 เมตร แสดงว่าเขาก็บอกอีกอันหนึ่งมือคือ s 0เท่ากับ 4 เช่นกันนะครับในระยะทางเท่ากับ 4 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มยังไงนะครับ จากสิ่งที่เขาให้มาก็คือเขาให้อะไรมาครับ ก็คือ a นะครับ หรือความเร่ง at เท่ากับ 120t ลบกับ 12t กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียนต้องหาคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือ vt กับ st ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราจะหา vt ก่อนนะครับ ซึ่งขอร่างแผนภาพนิดหนึ่งนะครับ นักเรียนจำได้นะครับว่า เราจะเริ่มที่ s ก่อน นะครับ แล้วก็ไปหา v แล้วก็ไปหา a ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติโจทย์ข้อนี้กำหนด a มาให้ เราจะหา v ก็คือการทำย้อนกลับถูกไหมครับ ย้อนกลับของ diff ก็คือการอินทิเกรตนะครับ ย้อนกลับ พอเราอินทิเกรตแล้วได้ v อินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตัว s นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกระทำตามแผนภาพนี้คือไล่จาก อินทิเกรต a ก่อนได้ v ออกมา แล้วจากนั้นอินทิเกรต v ก็จะได้ s ออกมานะครับเริ่มที่ vt ก่อน vt คืออะไร vt ก็คือ integrate at นะครับ เทียบกับ dt ถูกไหมครับ เทียบกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้น integrate at at คืออะไรครับ ก็คือ 120t ตามที่โจทย์ให้มานะครับ ลบกับ 12t กำลังสองนะครับ แล้วก็ dt เราเรียนก็อินทิเกรตนะครับ ตามสูตรการอินทิเกรตนะครับ ก็จะได้เป็น 120 นะครับ ตัวนี้นะครับ อินทิเกรต 120t ได้ 120t กำลัง 2 ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน 2 ถูกไหมครับ ลบกับ 12t กำลัง2บวก1ก็คือได้ 3 แล้วก็ส่วนตัว 3 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บวกกับ c1 นะครับ บวกกับ c1 ที่ครูให้เป็น c1 เพราะว่า โจทย์ข้อนี้เราจะอินทิเกรต2ครั้ง เพราะนั้นตัว c จะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ตัวแรกก็ให้เป็น c1 ไปนะครับ จากนั้นนักเรียนตัดทอนเลขนะครับ ก็จะได้ 60t กำลัง2ลบกับ 4t กำลัง3บวกกับ c1 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือตัว vt ที่ได้นะครับ vt ที่ได้จากการ integrate at นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องหา c1 ซะก่อน นะครับ เพื่อจะไปหา st ต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ ที่จะเป็นตัวหา c1 ได้เนี่ยก็คือ จากที่คำพูดเขาบอกว่าไงครับณเวลา t เป็น0เนี่ย v 0มีความเร็วเท่ากับ0นะครับแสดงว่าตรงนี้บอกให้ เราแล้วว่าจาก v 0เท่ากับ0ที่โจทย์ให้มานะครับ เราก็เอา0เนี่ยแทนไปใน t ถูกไหมครับ แทนไปใน t ตัวนี้ ก็จะกลายเป็น 60 คูณ 0กำลัง2ลบ 4 คูณ 0กำลัง3นะครับ แล้วก็บวกกับ c1 ถูกไหมครับ ซึ่ง v 0คือ 0 แล้วนะครับ จากค่าตรงนี้นะครับ v 0คือ 0 จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นพอ v 0เป็น 0 ด้านขวามือแล้วครับ 60 คูณ 0กำลัง2ก็ได้ 0 ถูกไหมครับ 4 คูณ 0กำลัง3ก็ได้ 0 เช่นกัน แล้วก็บวกกับ c 1เพราะฉะนั้น c 1ก็ตอบ 0 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ vt นะครับออกมานะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ c 1เป็น 0 เราก็เอา c 1ไปแทนในสมการนี้นะครับ สมการตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ vt ก็จะชื่อว่า มีสมการว่า vt กำลัง 60t กำลัง2ลบ 4t กำลัง3แล้วก็บวก 0 ซึ่งบวก 0 เราไม่เขียนก็ได้ 60t กำลัง2ลบกับ 4t กำลัง3นะครับ อันนี้คือตัว vt ที่เราหาได้ละนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างทางต้องมีตัวที่กำหนดมาให้เราอย่างเช่น v 0เท่ากับ0เพื่อเราจะได้หาตัว c 1ที่ติดอยู่นะครับต่อไป จากนั้นเราก็หาอะไรต่อ ก็หาอะไรต่อนะครับ หา st นะครับ หา st เมื่อเราได้ vt แล้ว st เกิดจากอะไร st ก็เกิดจากการ integrate vt ใช่ไหมครับ นะครับ integrate vt ถูกไหมครับ ก็จะได้ st ออกมา เพราะนั้นครูก็ integrate vt ซึ่ง vt คือ 60t กำลัง2ลบ 4t กำลัง3เทียบกับ dt อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้อะไรครับ st ก็จะเท่ากับ นะครับ อินทิเกรตเลยนะครับ ได้ 60t กำลัง 3 ส่วน 3 ลบกับ 4t กำลัง 4 ส่วน 4 บวกกับเมื่อกี้เราใช้ c1 ไปแล้ว ตัวนี้ต้องเป็น c2 ค่าคงที่ตัวใหม่นะครับ เอา 60 หาร 3 ก็ได้ 20t กำลัง 3 นะครับ ลบกับ4ตัด 4 ก็เหลือ t กำลัง 4 นะครับ แล้วก็บวก c2 บวก c2 แสดงว่า st ของเราเนี่ยนะครับ จะหาค่าได้ละ แต่ติด c 2 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ให้อะไรมาบ้างที่เราจะสามารถหา c2 ได้ เขาบอกว่าจากนะครับ เมื่อกี้เราจะเห็นว่าณขณะที่เริ่มจับเวลาหรือ 0 วินาทีเนี่ย เราได้ระยะทางแล้ว 4 เมตรนะครับ เพราะนั้นก็คือ S0 คือ 4 นะครับ ตัวนี้ครับจะนำให้เราพาไปหา c2 ได้ โดยนักเรียนก็แทน t ด้วย 0 ลงไป ถูกไหมครับ เพราะ S0 ก็จะกลายเป็น 20 คูณ 0 กำลัง 3 ลบ 0 กำลัง 4 บวกกับ c2 ถูกไหมครับ จากนั้น S0 ก็คือเลข 4 แทน 4 ลงไปเลยนะครับ ตรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้ 0 ลบ 0 บวก c2 เพราะฉะนั้น c2 ก็ตอบอะไรครับ 4 ถูกไหมครับ c2 ก็ตอบ 4ทำให้ st ของเราเนี่ยนะครับที่ติด c2 เมื่อกี้ไว้ตรงสมการตรงนี้นะครับ ก็จะได้คำตอบว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ 20t กำลัง 3 ลบ t กำลัง 4 แล้วก็บวก 0 ซึ่งไม่เขียนนะครับ เราก็จะได้สมการของบวก c 2โทษทีบวก 4 นะครับขออภัยนิดหนึ่งนะครับบวก 4 นะครับ ไม่ใช่ 0 นะครับ บวก 4 นะครับ เพราะฉะนั้น st ของเราก็ได้ว่า 20t กำลัง 3 ลบ t กำลัง 4 บวก 4 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ครบละทั้ง vt กับ st ครับ เพราะฉะนั้นมาดูคำถามข้อที่ 1 ก่อน 1 ย่อยนะครับ เขาถามความเร็วของวัตถุ ความเร็วนะครับ ก็คือตัว v นะ ของวัตถุเมื่อ t เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นถ้าเราตีแล้วมันก็คือหาอะไรนั่นเองครับ v ที่ 10 ถูกไหมครับ v ที่ 10ตอนนี้ vt มีหรือยัง vt มีแล้ว คือดอกจันตรงนี้ที่ครูดอกจันไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น v 10 ก็เอา 10 แทนไปใน t ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ 60 คูณ t กำลัง 2 ก็คือ 10 กำลัง 2 แล้วก็ลบกับ 10 กำลัง 4 นะครับ ลบกับ 10 กำลัง 4แทนผิดนะครับ 60t กำลัง 2 ลบ 4 คูณ 10 กำลัง 3 นะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวลบตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ลบ 4t กำลัง 3 ก็คือ 10t กำลัง 3 นะครับ แล้วก็บวก c 1เมื่อกี้เราได้ 0 ไปแล้ว เราก็ไม่เขียนนะครับแทนในสมการนี้นะครับ สมการนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น 60 คูณ 10 กำลัง 2 ลบ 4 คูณ 10 กำลัง 3ผลลัพธ์ที่ได้คือ 2,000 นะครับหน่วยมาเลยเมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือ v 10นะครับ ก็ตอบไปเลยนะครับต่อไปข้อที่2ย่อย เขาถามว่าระยะทางก็คือตัว s นะครับ ที่ t เท่ากับ 5 แสดงว่าข้อนี้ก็หา s5 นะครับหา s5 นะครับนักเรียนก็แทนในสมการตรงนี้นะครับ s5 เพราะเขาให้ s เพราะเขาให้หา s5 เราก็แทนใน st โดยแทน t ด้วย 5 ลงไป ก็จะได้เป็น 20 คูณ 5 กำลัง 3 ลบกับ 5 กำลัง 4 บวก 4 ใช่ไหมครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คืออันนี้ได้ 2,500 ลบ 625 บวกอีก 4 รวมแล้วได้ 1,800 นะครับ 1,879 นะครับ อันนี้คือระยะทางที่ได้ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็หาคำตอบได้นะครับ